ในส่วนของตัวลายสติ๊กเกอร์เนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ พบกันเช่นเคยนะคะกับโปรโมชั่น Ford by เนนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะคะ กับที่ปรึกษาการขายกัญญามั่นคงนะคะ วันนี้ค่ะมีรถสวยๆรีวิวอีกแล้วค่ะ เป็น Ford Ranger นะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าดุแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ เป็น Ford Ranger รุ่น XLT มาดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็เป็นชุดแต่งแบบเบาๆ สบายๆนะคะ มาดูเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะจะใส่กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบ FORD นะคะ ตัวหนังสือสีแดงตัดดำนะคะ แล้วก็ใส่นี่ค่ะสกู๊ปค่ะ เป็นสกู๊ปทรงแรดนะคะทำสีเป็นสีดำด้านตัดสีขาวนะคะ ตัวหนังสือตัวแรดเป็นสีแดงนะคะ ไฟค่ะ ไฟหน้าคันนี้นะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ซึ่งจะเป็นโคมกลมนั่นเองค่ะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะใส่คิ้วล้อนะคะ เป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดนะคะ ติดฟิล์ม เป็นฟิล์ม AA เซรามิกฟิล์มค่ะ แล้วก็ใส่เป็นล้อแม็กนะคะ อันนี้จะเป็นยางบิ๊กฮอนนะคะ ซึ่งยางนี้มันจะหนาหน่อยเนาะ เป็นยางแม็กซีดนะคะ เป็นยางออฟโรดนะคะ เป็นยาง MT นั่นเองค่ะ ก็ซีรีส์ใส่ยางคันนี้จะเป็นซีรีส์265 นะคะ 75 นะคะ R16 นั่นเองค่ะ พร้อมกับสติกเกอร์นะคะ เป็นสติกเกอร์สุดโหดเลย แล้วก็หล่อมากๆเลยค่ะ คันนี้เป็น XLT นะคะ ตอนนี้นะคะ ราคาจำหน่ายนะคะ พิเศษเลยค่ะ อยู่ที่ 759,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ roll bar นะคะ เป็น roll bar เหล็ก เป็น Outlander นะคะ แล้วก็ใส่ชุดครอบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบเบ้ารองมือจับ แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ แล้วก็ยังใส่ครอบท้ายด้วยค่ะ เป็นครอบท้ายกระบะนะคะ เป็นตัวหนังสือ Ranger สีแดงนั่นเองค่ะ แบบนี้ ถัดมาค่ะ ใส่เป็นกันชนท้าย เป็นกันชนท้ายเหล็กแบบ Outlander นะคะ แบบนี้เลย ใส่ อันนี้จะเป็นครอบไฟท้ายสีดำด้วยนะคะ สติกเกอร์ลายสัตว์คนมีให้เลือกหลายแบบเนาะ เดี๋ยวพามาชมด้านในกันบ้างนะคะสำหรับภายใน XLT คันนี้นะคะ ก็มาพร้อมพวงมาลัยแบบไฟฟ้าค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าหุ้มหนังนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พร้อม cruise control ล็อกความเร็วบนพวงมาลัยนะคะ หน้าจอจะเป็นจอ SYNC 3นะคะ สั่งด้วยเสียงเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็ยังมีระบบเปิดปิดแอร์เป็นภาษาไทยสั่งได้บนพวงมาลัยเลยนะคะ มีที่ใส่แว่นตาให้เนาะ เบาะจะเป็นเบาะแบบพับแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบแมนนวลแบบนี้นะคะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็พร้อมไฟ นี่ค่ะ ไฟหน้าเปิดปิดให้ออโต้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ แล้วก็มีไฟส่องกระบะท้ายมาให้นะคะ แล้วก็ยังมีปุ่มลดแสงที่จอด้วยนะคะ เบาะเราเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในรุ่น XLT คันนี้นะคะ ราคาปกติจะอยู่ที่ 857,000 บาทนะคะ ตอนนี้ราคาลดให้พิเศษนะคะ ตามโปรโมชั่นเนาะของ Ford ก็จะอยู่ที่ 759,000 บาท สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะคะ มาพร้อมระบบเบรก ABS แล้วก็ถุงลมคู่หน้านะคะ เติมน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นน้ำมันดีเซลนะคะ แต่งดูๆแบบนี้สามารถทักเข้ามาได้เลยค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ในรุ่นนี้นะคะ เกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดนั่นเองค่ะ ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้าเนาะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ นาน 3 ปีหรือ 100,000 กิโลด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ หล่อๆแบบนี้นะคะ แต่งให้นะคะ ลูกค้าก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่องของเนไว้ด้วยเนาะ เวลามีรถสวยๆนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เผื่อลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ทักเข้ามาได้นะคะ ตามโปรโมชั่นเนาะวันนี้นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรถพิเศษเลยนะคะ เฉพาะ ออโต้แกลเลอรี่สาขาปทุมธานีเท่านั้นนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาทักทายได้เลยนะคะสำหรับราคาโปรโมชั่นชุดแต่งต่างๆ ก็สามารถสอบถามราคาชุดแต่งได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ